สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้มาดูตัว project งานตรวจจับการเคลื่อนไหวนะครับ แล้วก็เราจะใช้ตัว servo ตัวนี้นะครับ หันหน้าไปยังตัวเซ็นเซอร์ที่ตรวจจับการเคลื่อนไหวได้นะครับ แล้วก็จะมีกล้อง ยู เอส บี ตัวนี้ถ่ายภาพนะครับ แล้วก็บันทึกลงบน Raspberry Pi นะครับ บอร์ดหลักจะใช้เป็น Raspberry Pi นะครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยบอร์ดก็จะต่อจออยู่กับตรงนี้นะครับ ก็เดี๋ยวพอเวลามันถ่ายรูปเนี่ยมันก็จะมาเก็บอยู่ในโฟลเดอร์นี้นะครับ อ่ะก็เดี๋ยว เรามาลองดูการทำงานกันนะครับ เดี๋ยวกด รันตัวโปรแกรมนะครับผม อ่ะ นะตอนนี้เนี่ยยังตรวจจับไม่ได้นะครับ ก็จะยังไม่หันนะครับ อันนี้จะเป็นจุดสตาร์ทนะครับ จุดเริ่มต้น สามารถกำหนดองศาตัว servo ได้นะครับ ว่าจะให้มันหันไปยังทิศทางใดเมื่อตรวจตรวจจับเจอนะครับเดี๋ยวลองเอามือไปไว้หน้าเซ็นเซอร์ตัวแรกก่อนนะครับปึ๊บแบบนี้ อ่าสังเกตอันนี้เซ็นเซอร์ก็จะหันไปยังทิศทางตัวแรกนะครับผมอ่ะแล้วสักพักหนึ่งถ้ามันตรวจจับไม่ได้แล้วมันก็จะหันกลับมา ตรงนี้ก็สามารถเปลี่ยนแปลงได้นะครับ ว่าจะให้มันไปค้างอยู่ณจุดใดนะครับ กรณีที่มันตรวจจับไม่ได้นะครับผมอ่ะแล้วก็เดี๋ยว เราดูนะครับ เมื่อกี้มีการตรวจจับได้นะครับ ก็จะมีไฟล์รูปภาพนะครับ ก็มีการถ่ายรูปมาจากกล้อง ยู เอส บี ที่ต่อกับ Raspberry Pi นะครับผมอ่ะก็จะเป็นรูปนี้ก็คือหันขึ้นข้างบนนะครับอ่ะ แล้วก็เรามาดูอีกตัวกันนะครับผมอ่ะตำแหน่งนี้นะครับ ปึ๊บอ่ะตัวนี้ตรวจจับได้นะครับ ก็จะต้องหันไป อ่ะเดี๋ยวเราดูอีกทีนะครับ อ่าก็จะหันไปหาตัวนู้นนะครับ ก็คือเดี๋ยวตอนเอาไปติดตั้งในโมเดลเนี่ย มันก็จะอยู่หันไปในคนละทิศคนละทางนะครับ มันจะตรวจจับ อ่าแยกกันได้แบบดีกว่านี้นะครับ เพราะอันนี้อันนี้วางใกล้กันแล้วมัน เอ่อมันสามารถแบบว่าองศาการตรวจจับมันกว้างมันอาจจะตรวจเจอเพี้ยนนะครับอ่ะก็แบบนี้ อืม อันนี้ก็เดี๋ยวต้องไปติดตั้งกับโมเดลแล้วก็ยึดให้ดีนะครับ ปึ๊บ อ่า ประมาณนี้ครับผม